สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับกบโออิชิ nijimama กันอีกแล้วนะคะ วันนี้กบจะมาแชร์วิธีทำนักเก็ตไก่ค่ะ นักเก็ตไก่สูตรนี้เป็นสูตรโฮมเมดค่ะทำง่ายทำออกมาแล้วอร่อยถูกใจคนที่บ้านแน่นอนค่ะ และที่สำคัญวันนี้กบมีสูตรซอสสำหรับกินกับนักเก็ตนะคะ2สูตรมาฝากด้วยค่ะสำหรับเครื่องปรุงนะคะแล้วก็ส่วนผสมต่างๆ กบจะเขียนไว้ให้ในคำอธิบายใต้คลิปนะคะ เข้าไปดูกันได้เลยค่ะ มาเริ่มทำกันเลยค่ะ เริ่มจากการเอาน้ำตาลลงไปนวดคลุกเคล้ากับเนื้อไก่ให้ทั่วค่ะ การนวดน้ำตาลกับเนื้อไก่ก่อนแบบนี้จะทำให้เนื้อไก่มีความนุ่ม มีความฉ่ำค่ะ หลังจากที่นวดน้ำตาลกับไก่จนเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็จะใส่ผงซุปคอนโซเม่แล้วก็มายองเนสลงไปค่ะ นวดคลุกเคล้าให้เข้ากันสำหรับผงคอนโซเม่นะคะ จะเปลี่ยนเป็นผงซุปไก่หรือจะใส่แค่เกลือหรือโชยุก็ได้ค่ะ หลังจากที่นวดจนเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็จะใส่แป้งมัน แป้งสาลี เกลือ พริกไทยป่นค่ะ แล้วก็นวดให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่ง สุดท้ายใส่ไข่ไก่ลงไป แล้วนวดส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันจนเป็นเนื้อเดียวค่ะ หลังจากที่ใช้มือนวดส่วนผสมทุกอย่างจนเข้ากันดีแล้วนะคะ กบก็จะใช้ตะกร้อมือแบบนี้ ตีเนื้อไก่ให้มีความเหนียวแล้วก็มีความเนียนมากยิ่งขึ้นค่ะ แต่ถ้าบ้านไหนที่มี food processor หรือว่าเครื่องบดเนื้อเครื่องปั่นเนื้อนะคะ แนะนำให้ใช้ตั้งแต่ขั้นตอนการผสมเครื่องปรุงต่างๆ เข้ากับเนื้อได้เลยค่ะ จะช่วยประหยัดเวลาได้เยอะเลย ขั้นตอนต่อไปหลังจากที่ใช้ตะกร้อมือตีจนเนื้อไก่ของเราเนียนได้ที่แล้วนะคะ ก็จะปิดแรปแล้วก็เอาไก่ไปพักในตู้เย็นประมาณ 30 นาทีค่ะ ระหว่างนี้เราก็จะมาทำซอสสำหรับกินกับนักเก็ตไก่กันค่ะ เริ่มจากการทำซอสบาร์บีคิว วันนี้จะปรุงรสด้วยซอสมะเขือเทศ ก็ซอสจูโน หรือจะใช้ซอสทงคัตสึก็ได้ค่ะ ตามด้วยซอสเนื้อย่าง แล้วก็น้ำตาลค่ะ คนให้น้ำตาลละลาย ลองชิมรสดูค่ะ ขาดเหลือรสไหน ปรุงเพิ่มได้เลย ทำซอสบาร์บีคิวเสร็จแล้วเราก็มาทำซอสมัสตาร์ดกันต่อค่ะ ซอสมัสตาร์ดนะคะ เราจะปรุงรสด้วยมัสตาร์ด แล้วก็ น้ำผึ้ง แล้วก็จะใส่มายองเนสลงไปนิดหน่อยค่ะ เป็นการเพิ่มความนัว เพิ่มความอร่อยให้ซอส หลังจากที่ปรุงซอสเสร็จแล้วทีนี้เราก็จะมาทำการปั้นนักเก็ตกันค่ะ ทาน้ำมันลงไปบนมือนิดนึงค่ะ แล้วก็ปั้นนักเก็ตเป็นชิ้นพอดีคำแบบนี้ ขนาดของนักเก็ตนะคะ ก็แล้วแต่ความชอบเลยค่ะ จะปั้นชิ้นเล็กชิ้นใหญ่หรือจะปั้นเป็นรูปร่างต่างๆก็ได้ค่ะ ปั้นนักเก็ตเสร็จแล้ว อุ่นน้ำมันให้ร้อนประมาณ 170 องศา เสร็จแล้วเอานักเก็ตที่เราปั้นไว้ ลงไปทอดเลยค่ะ ทอดด้วยไฟกลางจนนักเก็ตมีสีเหลืองแบบนี้แล้วนะคะ ให้พลิกอีกด้านหนึ่งลงไปทอดต่อ หลังจากที่ทอดจนทั้งสองด้านมีสีเหลืองออกน้ำตาลแบบนี้แล้วนะคะ ก็ตักนักเก็ตออกมาพักให้สะเด็ดน้ำมันค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ นักเก็ตไก่สูตรโฮมเมด ดูวิธีทำแล้วไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ยังไงก็ลองทำกันดูค่ะ สำหรับคลิปนี้ถ้าดูแล้วชอบ อยากจะลองทำตามดูบ้าง ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจกันด้วยค่ะ และถ้าไม่อยากพลาดคลิปทำอาหารง่ายๆ คลิปทำขนมง่ายๆ ที่สามารถทำกินเองที่บ้านได้ อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของกบค่ะ สำหรับวันนี้แค่นี้ก่อน ขอบคุณมากค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ